สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ สิ่งที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ Apple Event ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด MacBook Pro ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปดีแบบนี้นะครับ ที่จะมาในทุกสัปดาห์ ตอนนี้ Apple ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ว่าจะมี Apple Event ในเดือนกันยายนนะครับ วันที่ สิบสี่ กันยายน ตามที่เราคาดการณ์กันไว้เป๊ะๆเลยนะ ซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับก็จะมี iPhone สิบสาม นะ ตอนนี้ผมเรียก iPhone สิบสาม แล้วนะครับ แล้วก็มี Apple Watch นะ ซีรีส์ที่ เจ็ด นะครับ iPad Generation ที่ เก้า นะครับ มาแน่นอนเนาะ ส่วน AirPods Generation ที่ สาม เนี่ย ผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะมาหรือเปล่านะ แล้วก็ iPad mini เนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย Apple ก็จะมีอีกอีเวนต์หนึ่งนะ ซึ่งจะมาช่วงตุลาหรือพฤศจิกาอะไรเงี้ยนะครับ มี สอง อีเวนต์ สาม อีเวนต์ ประมาณนี้เนาะ สิ่งที่เราจะพูดกันเนี่ยก็คือตัว MacBook Pro เนี่ยก็จะไม่ได้เปิดตัวในวันที่ สิบสี่ กันยายนเหมือนกันนะครับ จะมาในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกานะ อันนี้ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดคุยกันก่อนเนอะว่าในช่วงเนี้ยตอนเนี้ยมีข่าวอะไรหลุดออกมาบ้างเกี่ยวกับ MacBook Pro นะครับ นอกเรื่องไปเยอะละ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ตัว MacBook Pro นะครับ ที่จะเปิดตัวในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ จะมี สอง ขนาดด้วยกันนะ ก็คือ สิบหก นิ้วกับ สิบสี่ นิ้วนะครับ ซึ่งตัวผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าตัว สิบสี่ นิ้วเนี่ยจะมาเป็น Mac Air หรือ Mac Pro กันแน่นะ หรือจะมาทั้งสองแบบนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แน่นะ ส่วนของดีไซน์เนี่ยเชื่อกันว่าจะเป็นดีไซน์แบบใหม่แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆตัดๆขอบตัดแล้วนะ ก็จะไปคล้ายๆกับตัว iMac ตัว iPhone iPad ต่างๆนะครับ ที่เป็นขอบตัดหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นซีรีส์ของขอบตัดนะครับ รวมไปถึง Apple Watch ก็จะเป็นขอบตัดด้วยอะไรแบบนี้เนาะ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วนะครับ จะมาเป็นขอบตัดนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อเราเปิดฝาขึ้นมานะ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือตัว Touch Bar นะครับ จะไม่ได้ไปต่อนะ จะกลับมาเป็นปุ่ม Physical เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยที่ชื่นชอบตัว Touch Bar เนี่ย ก็อาจจะแบบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ มันก็ใช้ดีนะ ทำไมถึงตัดออกอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือผมมองว่าตัว Touch Bar เนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพ ไม่ได้มีแบบมันไม่ได้สะดวกมากอะไรขนาดนั้น คือแทนที่เราจะแบบพิมพ์งานแล้วมองแต่หน้าจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ มือก็คลำคลำปุ่มเอาอะไรอย่างงี้เนาะ แต่แต่ถ้าเป็น Touch Bar เนี่ยเราต้องก้มมองแล้วก็เลื่อนกดอะไรเงี้ย มันต้องแบบพงกหัวขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย ผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะ ก็พอดีกันกับข่าวที่ออกมาก็คือมันจะถูกตัดออกนะครับตัว Touch Bar นะ แต่ที่จะเพิ่มมาก็คือตัว Touch ไอ ดี นะครับ ก็จะเหมือนกับ Magic Keyboard ที่ เป็นของ iMac นะ ยี่สิบสี่ นิ้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นสแกนนิ้วแบบนั้นแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาใน Magic Keyboard รุ่นนี้นะ มาต่อกันที่พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ หลายๆคนที่ใช้ Mac Air กับ Mac Pro สิบสาม นิ้วอยู่เนี่ย ก็จะได้ใช้แค่พอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ที่เป็นพอร์ต Thunderbolt นะ ที่เขาพัฒนาร่วมกับทาง Intel นะครับ ตัว MacBook สิบหก นิ้วเนี่ย ก็จะได้ใช้ Thunderbolt เหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะมี สามถึงสี่ พอร์ตนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าจะมากี่พอร์ตกันแน่นะ คิดว่ามา สามถึงสี่ พอร์ตนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือตัว MagSafe จะกลับมานะครับใน MacBook Pro รุ่น สิบหก นิ้วกับ สิบสี่ นิ้วที่จะออกปลายปีนี้นะ ตัว MagSafe จะมานะครับ ซึ่งพอร์ต Thunderbolt ที่เดิมทีอาจจะมี สี่ พอร์ตเนี่ย จะหายไปพอร์ตหนึ่งเพื่อเป็น MagSafe พอร์ต สามจุดห้า นิ้วก็ยังมีมาเหมือนเดิมนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ยังมาอยู่นะ อาจจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A เพิ่มขึ้นมาให้พอร์ตหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว เอส ดี Card Reader เนี่ยก็จะให้มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยคาดหวังไว้มากๆเลยนะครับว่าตัว เอส ดี Card Reader เนี่ยที่เขาจะเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะรองรับ ยู เอช เอส สอง นะ เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันก็ไป ยู เอช เอส สอง แล้ว ตัว Apple เองเนี่ยก็มีซ็อกเก็ตที่รองรับ ยู เอช เอส สอง อยู่นานแล้วนะครับ ถ้าใส่เข้ามาในรุ่นนี้ด้วยเนี่ยก็จะดีมากๆกับสำหรับสายถ่ายภาพนะ ถ่ายวิดีโอผมทำ YouTube เนี่ยก็ต้องมีการโอนถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เนี่ยที่แบบเอ่อไฟล์แบบ สิบ นาทีก็ล่อเข้าไป สิบ กว่าจิกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ ยู เอช เอส สอง เนี่ยการโอนถ่ายข้อมูลมันก็จะช้ามากอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับ เอส ดี card นะครับที่เป็น ยู เอช เอส สอง นะครับ ผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ขึ้นไปเข้าไปดูที่ด้านบนได้เลยนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องของแผงหน้าจอนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะใช้เทคโนโลยี Mini แอล อี ดี นะครับ ใน MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ เพราะว่า Mini แอล อี ดี เนี่ยเปิดตัวไปกับ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วไปแล้วนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเอาเทคโนโลยีแบบเดียวกันเนี่ยมาใส่ใน MacBook สิบหก นิ้วนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าใครที่รอให้ MacBook มีทัชสกรีนอยู่นะ ผมมองว่าอันนี้ยังไม่มาในเจเนอเรชันนี้นะครับ คือไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มาเลยนะ เพราะว่ามันก็มีข่าวเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะ ทำการจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับการใช้ปากกาบน MacBook บนแล็ปท็อปอะไรแบบเนี้ยมีมาแล้วนะ ก็มารอดูกันนะครับว่าจะมาใน gen ไหนนะ คือบางทีเนี่ยเขาจดทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้ทำก็ได้นะครับ อย่างถ้าใครจำได้เนี่ยเขาก็จดสิทธิบัตรเกี่ยวกับไอตัว AirTag เนี่ยตั้งตั้งแบบ สี่ ปีที่แล้วอะไรเงี้ย เพิ่งจะมาเปิดตัวปีนี้อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ เอ่อก็รอดูกันนะว่าจะมาจริงๆหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่มาในเร็วๆนี้นะ อาจจะต้องรอไปอีกสักหน่อยอะไรเงี้ยนะครับตัวเว็บแคมของเอ่อตัวเว็บแคมที่อยู่บนหน้าจอของ macbook Pro สิบหก นิ้วเนี่ย ผมคิดว่านะจะมาเป็นแบบ Full เอช ดี แน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ Center Stage นะครับ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกกับ iPad เหมือนเดิมนะครับ ก็จะอาจจะได้มาในรุ่นนี้ด้วยนะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าให้มาเนี่ยมันก็จะทำให้การใช้งานในการแบบประชุมอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงนี้เราก็แบบ work from home กันเยอะมากใช่ไหมครับ ก็การใช้อันเนี้ยในที่ประชุมเนี่ยมันก็จะสะดวกมากขึ้นนะ มันจะมีการแพนกล้องอะไรเงี้ยนะครับ ตามคนที่ นั่งอยู่ที่หน้าจออะไรเงี้ย ก็สะดวกมากๆนะครับสำหรับฟีเจอร์นี้นะ ขอให้มาจริงๆนะครับ ผมผมชอบมากสำหรับฟีเจอร์นี้นะ คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็น innovation ของ Apple จริงๆนะ ก็คืออุปกรณ์เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากปกติมาก เปลี่ยนกล้องจาก wide เป็น ultra wide นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ เจาะมาที่ตัวบุคคลอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเขามีอยู่แล้วเหมือนโหมด Portrait อะอะไรเงี้ย อันนี้ก็ดีมากๆนะ ขอให้มาจริงๆนะครับ มาพูดถึงเรื่องชิป ซี พี ยู กันบ้างนะครับ ตัวชิป ซี พี ยู ที่จะมากับ macbook Pro สิบหก นิ้วเนี่ย ผมค่อนข้างเชื่อว่ามันจะเป็นชิป เอ็ม วัน เอ็กซ์ นะครับ ส่วน เอ็ม ทู เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมาใน iPad Air Generation ถัดไปอะไรอย่างนี้นะครับ ตัว เอ็ม วัน เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นการ Step Up มาจากตัว เอ็ม วัน อีก step หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ตัวชิปที่ให้มาเนี่ยก็จะมี core ของตัว ซี พี ยู เนี่ยมากขึ้น อาจจะมีจากเดิมเนี่ยแปด core เป็น สิบ core หรือ สิบสอง core อะไรเงี้ยนะครับ ก็อยู่ที่เขาจะดีไซน์มายังไงเนาะ คือแปด core เดิมเนี่ยมันจะมี สี่ core หลักกับ สี่ core รองอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนถ้าเป็น สิบ core ก็จะเป็น ห้า กับ ห้า ซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่าจะเป็น หก กับ หก มากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็มารอดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ คือมีความเป็นไปได้ว่าจะมาทั้ง เอ็ม วัน เอ็กซ์ ทั้ง เอ็ม ทู เลยนะครับ โดยที่ เอ่อ macbook เนี่ยผม เดิมทีเนี่ยผมคาดการณ์เอาเองนะว่า MacBook Air เนี่ยจะมาทุกปีนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมา MacBook Air เอ็ม วัน ใช่ไหมครับ ปีนี้ก็ควรจะมา MacBook Air เอ็ม ทู อะไรแบบเนี้ย คิดว่าเขาน่าจะเปิดตัวทุกปีนะครับสำหรับ MacBook นะ แต่ว่าจะมาจริงหรือเปล่านี่ก็รอดูกันนะครับ ว่าเขาอาจจะแบบสลับปีหรือเปล่า Air สลับ Pro อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าตัว MacBook ก็ใช้กันนานนะ จริงๆ iPhone ก็ใช้นานกันเนาะ ยังมาทุกปีได้เลย MacBook ทำไมจะมาทุกปีไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็รอดูกันนะครับ เอ่อ มาพูดถึงเรื่อง แรม กันบ้างนะครับ ที่หลายๆคนมีปัญหาในการอัปเกรด แรม นะ เพราะว่า Mac เอ็ม วัน เนี่ยเขา กำหนดให้สูงสุดแค่ สิบหก จิกเท่านั้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ทำงานวิดีโอทำงานตัดต่ออะไรเงี้ยอยากได้แบบ สามสิบสอง หกสิบสี่ จิกอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ มันกำลังจะมาแล้วนะครับในซีรีส์นี้นะ ในตัวเริ่มต้นเนี่ยผมคาดว่าเขาจะมาที่ สิบหก จิกนะครับ แล้วก็สามารถ custom ได้นะเป็น สามสิบสอง จิก หกสิบสี่ จิกนะครับ แต่อาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะ อันนี้อาจจะแบบเอ่อกักไว้ให้กับรุ่นที่ใหญ่กว่านี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างเช่นตัวอะไร iMac ยี่สิบเจ็ด นิ้วอะไรเงี้ย เอ่อ ยี่สิบเจ็ด นิ้วยังน่าจะขยายไปเป็น สามสิบสอง นิ้วเนาะ หรือ iMac Pro อะไรเงี้ยนะครับ ก็หรือมันอาจจะชื่อ iMac Pro ก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะ รอดูกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรมามากนะ คือมีข่าวแค่ประมาณอย่างนี้เองนะครับ ตัวชิป จี พี ยู นะครับ มีข่าวลือมาว่าจะสามารถ custom ได้นะ ก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ยอาจจะให้มาที่ สิบหก core นะครับ แต่ว่าสามารถ custom ได้เป็น สามสิบสอง core นะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ core จี พี ยู เยอะขึ้นนะ เพราะว่าใน เอ็ม วัน เนี่ยตัว จี พี ยู เนี่ยมันมีน้อยเกินไปนะครับ มันเป็นแบบเหมือน จี พี ยู เริ่มต้นเองอะไรเงี้ย ถ้าไปเทียบกับพวก NVIDIA หรือ เอ เอ็ม ดี อะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังสู้เขาไม่ได้เนาะ หรือกาวไปกว่านั้นก็คือสามารถใส่ จี พี ยู ภายนอกได้อะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็เออน่าสนใจเหมือนกันนะครับ เป็นทฤษฎีที่ผมมั่วขึ้นมาเองนะ ไม่น่าจะมีความจริงนะครับ เพราะว่าเขาไปทำเป็น Apple Silicon แล้วก็คงจะไม่ไปโคกับ ทางค่ายอื่นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะทำเองแล้ว น่าจะพัฒนาเองแบบเต็มกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือก็ต้องไปรอดูกันนะครับว่า จี พี ยู ที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่เนี่ยจะไปสู้กับ จี พี ยู ที่ของค่าย NVIDIA อะไรอย่างงี้ได้หรือเปล่านะ ไปเทียบแล้วเนี่ยได้ขั้นไหนนะครับ เอ่อ ถ้าจะให้ดีอย่างน้อยๆมันก็ต้องแบบใกล้เคียงกับ สามศูนย์หกศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มันถึงจะสูสีกัน มันถึงจะน่าใช้อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าทำได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ย ก็ไม่ต้องเลือกเลย คือมา Apple เลยจบๆนะครับ อ่ะ มาในหัวข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องของราคานะ ตัว Mac Pro สิบสี่ นิ้วนะครับ เขาคาดการณ์ว่าจะมาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะ ซึ่งแปลงเป็นเงินไทยก็คือประมาณ หกหมื่น บาทนะครับ ซึ่งผมก็แบบ โอ้โห แพงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแบบ เออ แต่ว่าถ้ามันได้ตามข่าวลือทั้งหมดที่เราเล่ากันมาตลอดคลิปนี้นะครับ มันก็น่าสนใจ ก็ราคานี้ก็อาจจะมีคนซื้อนะ ส่วนตัว Mac Pro สิบหก นิ้วนะครับ คาดว่าจะมาในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ นั่นก็คือประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ โอ้โห เป็นคอมพิวเตอร์ที่แพงมากนะครับ ถ้าราคาแบบนี้จริงเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะว่าเขาทำชิปของตัวเองได้แล้ว ราคามันควรจะลดลงอะไรเงี้ย แต่ราคาเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือแทบไม่ได้จะลดลงจากไอ้รุ่นเก่าก่อนที่มันออกมาเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ทั้งที่แบบอันนั้นต้องไปซื้อ ชิปมาจาก Intel ซื้อมาจาก เอ เอ็ม ดี อะไรเงี้ย ตรงนี้ผมมองว่าแพงไปนิดนึง ผมอยากให้มันถูกกว่านี้นะครับ เหมือนกับ MacBook Air ที่ออกมาแค่แบบ สามหมื่นสองพัน อะไรเงี้ย แล้วประสิทธิภาพมันสูงเทียบเท่ากับตัว ไอ เจ็ด อะไรอย่างนี้ได้เลย ผมอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อๆไปอะไรอย่างนี้นะ ก็มารอดูกันนะครับ ถ้าราคานี้แต่ว่าตัวชิปออกมาไม่ว้าวเนี่ย ผมว่าลำบากนะ ขายยากนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย